สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวไทย
ทรายมหัศจรรย์
ไทยพัดจากค่ะ ไม่ไทย
ทรายอะไรนะลูก
ไทยพัดจากทางค่ะเก่งกระตัง
โอเค อ้าว เราจะเริ่ม มันจะมีอยู่ทั้งหมดสองทรายนะ อันนี้เป็นทรายของอิงดาว Never Wet Sand เป็นเป็นทรายที่เหมือนทรายไม่เปียกน้ำ
ของอีเดอ
นี่นะ อันของอิงดอยจะเป็นทรายมหัศจรรย์
ไทย
เป็นทราย
โอ๊ย
ทรายวิทยาศาสตร์
แม่ ทำอะไรให้หนูอ่ะ หนูเจ็บ
โอเคเราจะมา เริ่มเริ่มของใครก่อนดี
เริ่มเริ่มของอิงดอยก่อน
ก็แกะเลย
โอเค
โอ้ย อิงดอยช่วยแม่หน่อย
ไปของเรา
อ้าว
ว้าว
เออ
ว้าวเว้ เว้ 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 มีลูกด้วยมีลูก เนี่ยค่ะ เราลองจับขึ้นขึ้นมา
เป็นยังไงจับทรายแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
มันรู้สึก
มันเป็นมันเป็นยังไงนะทรายเนี่ย
สีชมพูอ่ะ
มันเป็น เป็นเหมือนสลามไหม
มันไม่เหมือน
มันเป็นทรายใช่ไหมพอพอเราปล่อยแล้วมันก็ละลายนะ
ใหญ่
ไหนที่เขาแถมมามีตัวอะไรบ้างโชว์ก่อนเรียงก่อนมีตัวอะไรเนี่ย
มีปูค่ะ
อันนี้อีกตัวหนึ่ง
มีหอยค่ะ
นี่ตัวนี่เป็นอะไรคะ
อืม
นี่หนูจะต้องดูท่านี้ เอาเรียงกันก่อน
ต้นไม้ ปลาหมึก
โอ้เก่งมาก
ปลาหมึก
นี่อะไร
กระต่าย
นี่อะไร
บ้าน
เอ๊ะดาวนี่อะไรหนู บ้าน
บ้าน หอย
ไปก่อน
เอาแขกก่อนเอาแขกก่อนไม่ให้มันเป็นตัว
นี่ไงกระต่าย อิงดาวจะเอาตัวอะไรต้นไม้เหรอ
มันไม้ค่ะ
เอาปลาหมึกไหม
ปลาหมึกค่ะ
อืม โอ้ยดูดินุ่มไหมนุ่มมือเลยเนาะ
นุ่มนุ่มมากอ่ะ มันเป็นเหมือนแป้งอ่ะ
มันเป็นเหมือนแป้งใช่ไหม
ใช
แต่มันก็
่ พอ
สนุกสนุกไหม
มันพอดีอ่ะ
มันพอดีเหรอ
มันพอดีมากอ่ะ
อะไรคือพอดีค่ะ ตรงนั้นน่ะ
ว้าว เฮ้ย เดียว
ใส่ลงไปในน้ำมันจะละลายไหมอิงดอย อ่ะอิงดอย ถ้าเราเอาทรายใส่ละลายในน้ำอะมันจะ อุ๊ย นี่ใคร
ได้กับ อิงดาว
นี่ใคร
อิงดอย
นี่ใคร
แม่ดิม
นี่ใคร
พ่อหนึ่ง
สนุกไหมลูก
ว้าวเป็นบัว
โอ้ เออ
มันกินไม่ได้อ่ะ
ใช่ค่ะ
มันเหมือนแบบนี้อ่ะ
มันกินไม่ได้มันเป็นสารเคมีนะ แต่มันไม่เป็นอันตรายกับเด็กนะ มันไม่ระคายเคืองผิวเด็กนะ
พันพัน อะไร
อิงดาวทำอะไรอ่ะ โอ้ บ้านหลังใหญ่เลยอ่ะ
ปัน
ใจ ไหนดูดิป่วยใจหน้าตาสวยไหม โอ้โห ตาสวยโมกโลกเลยลูก
เป็นปลา
อืม
เฮ้ กบอืมเต้า
อ่ะ บ้านอิงดอยไหม ทำบ้านให้อิงพี่อิงดอยไหม
แต่แต่แต่เป็นพี่ติว
เป็นพี่ติว บ้านพัง
โอ๊ยไม่ไม่ใช่อย่างนี้บ้านพังหมดเลย
อืม อนุทำกระต่ายไหม
เฮ้ มันหมดแล้ว
อ้าวมาเยอะเลยหมดที่ไหนเนี่ย
เราก็จะ อุดอุด ว้าว เฮ้ย Hey! What are you doing? อ่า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 จะทำอันนี้อะไรเนี่ย
อ่ะทำไมไม่เป็นไรทำไม
อิงดาวมันทำ
โอเคไม่เป็นไรน้องน้องให้น้องให้ทำให้น้อง
เฮ้ย
อ่ะอ่ะทำไม
ไม่ อืม ไม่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 
แบ่งกันค่ะแบ่งกัน
ไม่ไม่ใช่อิงดอยเอาใหญ่ใหญ่
โอเคแม่แบ่งให้ แม่จะแบ่งให้นะ
อิงดอยอยากเอาหมด
อันนี้อิงดอยหนึ่งกรัม อิงดาวหนึ่งกรัม อิงดอยหนึ่งกรัม อิงดาวหนึ่งกรัม
อืม
นี่แถม อิงดอยได้เยอะกว่าน้องอีก แบ่งกันนะคะ
เรามาต่อกันดีกว่า
ใช่ค่ะอิงดอยเป็นพี่อิงดอยก็ต้องแบ่งปันน้องด้วยนะรู้ไหม นั่นนั่นหลักของน้อง แหม
อืม
ไม่ได้ลูกไม่ได้นะ
อืม
เอา ผมดับเอ้ยผมดับไปแล้วนะ
อืม
ผมจะเอาน้อง ไทยมันเป็นยังไงบ้างค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย